พาไปดูสถูปพระนเรศวรที่เชียงดาวกันครับ
อยู่ที่สถูปพระนเรศวรนะที่เชียงดาวนะค่ายหลวงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบอาคารสีดำเลย เพราะว่าฉายาของพระองค์ท่านคือพระองค์ดำนะครับ มีไก่เยอะเลย เพราะก็ว่ากันว่าท่านเนี่ยชอบการตีไก่มากนะครับ ชอบเลี้ยงไก่ชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านข้างในนะครับอันนี้เป็นสถานที่จริงนะครับ นี่คือสถานที่จริงที่เอารูปมาเนาะห้ององครักษ์นะครับ อันนี้เป็นภาพยุทธหัตถีนะครับ จริงๆแล้วคือค่ายหลวงของพระนเรศวรนะครับ ที่อยู่ตรงนู้นนะครับ คือค่ายสุดท้ายก่อนที่ท่านเนี่ยจะยกทัพไปตีที่พม่านะครับ แล้วท่านเสียชีวิตที่นู่นเลยนะครับ ที่นี่ก็เลยเหมือนเป็นเหมือนค่ายสุดท้ายนะครับ ที่มีการตั้งทำเป็นสถูปขึ้นมานะครับสถานที่ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นที่ที่มีไก่เยอะมากนะฮะที่นี่ไก่เพียบเลยนะฮะ
ใครอยากให้เราพาเที่ยวอย่างนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้เชียงใหม่แชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ